โอเคนะครับวันนี้ก็กลับมากับเกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่งโดยในวันนี้นั้นผมก็จะมาบอกความสำเร็จลับเมือง Liyue ในส่วนของพื้นที่เมือง chenyu ที่มันจะเกี่ยวข้องกับการตามหาผีเสื้อทั้งห้าตัวเอาเป็นว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงไปดูกันเลยดีกว่าว่าต้องทำอย่างไรบ้างโดยจุดที่เราจะสามารถรับ quest ได้นั้นจะอยู่ตรงบริเวณนี้เลยซึ่งมันก็จะไม่ได้ขึ้นใน map ให้เราจะต้องมาเองซึ่งเมื่อมาถึงแล้วเราก็ต้องเดินเข้าถ้ำตรงบริเวณนี้ โดยเมื่อเราเข้ามาถึงถ้ำในส่วนนี้นั้นเราก็จะเจอกับรูปปั้นเซียนเข้ามาคุยกับเราโดยตัวของมันนั้นจะบอกว่าถ้ำนี้นั้นเป็นถ้ำของราชาโอสถโดยตัวของมันนั้นจะขอให้เรารวบรวมผีเสื้อที่กระจัดกระจายอยู่ให้พวกมันเหล่านั้นนั้นกลับไปยังรังซึ่งเราก็ช่วยเขาหน่อยนะในส่วนนี้ก็ส่งตัวแรกให้เสร็จก่อน
อืมอะไรตามผีเสื้อไปอ่ะ ปึ๊บ คืออะไรอ่ะ น่าจะต้องตามผีเสื้อไปแหละ
โดยหลังจากที่เราส่งผีเสื้อในตัวแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วในส่วนนี้เราก็จะต้องส่งผีเสื้ออีกห้าตัวซึ่งมันจะมีตรงบริเวณไหนบ้างก็มาดูกันเลยดีกว่าโดยจุดที่หนึ่งก็สามารถวิ่งตามผมมาได้เลย
ตัวแรกน่าจะต้องเดินขึ้นมาทางนี้ เดินขึ้นมา ขึ้นมาเสร็จแล้วก็ ลงมานี้ อ้อมทำไมแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้ โอเคเมื่อเรามาถึงตรงนี้เรียบร้อยแล้วให้เราทำแบบนี้ แล้วก็ลงมา มันจะมีไหวางอยู่บนแท่นนี้อันหนึ่งแล้วส่วนอีกอันหนึ่งจะอยู่ตรงนี้ กดตัวทีเก็บมา แล้วก็วางไหอันไว้บนแท่นนี้ ปึ๊บ เรียบร้อยการปลดล็อกให้ผีเสื้อกลับไป แล้วก็ตามผีเสื้อนี้กลับไป ตามเจ้าผีเสื้อตัวน้อยกลับไปโอเคให้มันเข้าไปในตะเกียง ตัวที่หนึ่งแล้วโอเค
財を得る方法あり。
โอเคหลังจากที่เราเสร็จจากจุดที่หนึ่งแล้วก็ออกมาแล้วเลี้ยวซ้ายครับผม เลี้ยวซ้ายมาตรงนี้ แล้วก็จะเจอกับอ่าไอ้ที่มี ผีเสื้อสีม่วงตรงนี้ครับผมให้เรากดจับผีเสื้อ
急がなくてもいいのよ。
เสร็จแล้วเราก็จะต้อง อ่าเหมือน จับผีเสื้อเหล่านี้กลับมาให้ได้ อ่าจับผีเสื้อ สี่ตัวเมื่อกี้ อ่า เอ้ย จับไปได้สอง อันนี้ตัวที่สาม ตัวที่สี่อยู่ไหนนะ ตัวที่สี่อยู่ไหนนะ อยู่อยู่บนโน้นโอเค
風よ、散れ。
โอเคอยู่บนหินนี้ โอเคจับผีเสื้อมาซิ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะได้ ผีเสื้อตัวนี้มา โอเคมันก็จะบินกลับเข้าตะเกียงไป ผีเสื้อน้อยในตะเกียงแก้ว ไปนู่นละ ว้าว สองสองเรียบร้อยแล้ว
珍しいものか。わら。
นี่เลย เลาะขอบไป เลาะขอบแมปไป แล้วก็มาตรงนี้ ปึ๊บ โอเค เราก็จะเจอกับกลไกที่ต้องเอารูปปั้นหิน มาวางไว้ตรงนี้ มายืนอยู่บนหินงอกเหมือนผีเสื้อ ให้เรายืนอยู่บนอันเนี้ย เออ โอเค แล้วก็ เสื้อก็จะปรากฏออกมา อ่า สุดยอด เอื้อ ไปแล้ว ก็งงยืนอยู่บนหิน หินงอกนึกว่ารูปปั้นมันอยากจะไปยืนบนหิน เพื่ออะไร แต่ไม่ใช่ครับผม เราต้องไปยืนบนหิน
散乱せし財に
อืม
言葉。
เดินต่อไปที่สี่เราจะต้องขึ้นไปด้านบนนี้ครับผม ขึ้นไปเสร็จแล้วไปทางด้านหน้า เจอแมงมุม เอื้อ ใจเย็น ใจเย็น
取るに足らぬ。
ใจเย็น ใจเย็นนะเจ้าแมงมุม เออ ไป ลาก่อน เสร็จแล้วเราก็จะเจอกับค่ายของ พวกฮิริชู ปุ้ม ปึ๊บ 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 อันนี้ไงผีเสื้อ หลังจากจัดการเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่คือผีเสื้อมันก็จะออกมา อยู่นี่ไง เลื่อนต่อไปที่ห้าก็ให้เราโดดลงมาตรงนี้เลย แล้วมันจะมีกลไกท้าทายตรงบริเวณนี้ ซึ่ง มันก็จะมีผีเสื้อคอยเกาะอยู่ อันเนี้ย ไกนี้ เออ เก็บอนุธาตุไปทางไหนต่อ โอเค ทางนั้น ปึ๊บ เปิดใช้งาน ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ตามมันไป ปึ๊บ โอเค ถือว่าดี ถือว่าดี ปึ๊บ ไปไหนเนี่ย โอเค ปึ๊บ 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 นี่เจอผีเสื้อละ โอเค ไหวชิว
財を得る方法あり。
ปึ๊บ โอเค
ซึ่งเมื่อเรารวบรวมผีเสื้อได้ครบเรียบร้อยแล้ว เรานั้นก็จะกลับมาคุยกับเจ้ารูปปั้นตัวเดิม เพียงเท่านี้นั้นก็จะเป็นอันเสร็จ quest นี้แล้ว ซึ่งหลังจากที่เราเสร็จ quest นี้ เรานั้นก็จะต้องไปหักกิ่งจากต้นไม้โบราณมา เพื่อนำไปเปิดประตูสู่ห้องลับบางอย่าง โดยในส่วนนี้มันก็คือกุญแจเข้าสู่พำนักแห่งเซียน ซึ่งในส่วนนี้เรานั้นก็จะสามารถวาร์ปไปที่พำนักแห่งเซียนได้เลย ผ่านการกดบริเวณฝูงผีเสื้อที่อยู่บนผิวน้ำ
財を得る方法あり。
โดยเมื่อตัวของเรามาถึงเรียบร้อยแล้วนั้น ตัวเราก็จะต้องนำกิ่งที่หักมามาใส่โถยานี้ ซึ่งก็จะเป็นอันสิ้นสุด quest แบบจริงๆ
珍しいものか？わらわにも見せてみるといい。
ก็เป็นการจบไปสำหรับ quest ลับที่ทำได้สั้นๆง่ายๆ เอาเป็นว่าก็อย่าลืมมาทำกันด้วยละกัน ในวันนี้นั้นผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องราวต่อๆไปจะเป็นเรื่องอะไรต้องรอติดตามดู สำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อนละ บ๊ายบายจ้า